สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ เราไปต่อที่ราศี พฤษภธาตุดินนะคะ ครึ่งเดือนสุดท้ายของปีค่ะ 16 ถึง 31 ธันวาคม ปี 2566 ค่ะ ราศีพฤษภงานเงินความรักนะคะ ตนเองนะมีดาวมฤตยู มาทับลัคนาค่ะ ยาวไปเลยค่ะ 7 ปีเต็มตั้งแต่เดือนมีนาคมปี 2566 ยาวไป 7 ปีเต็มค่ะ มฤตยูคือการผันผวนปรวนแปร การปฏิวัติปฏิรูปตนเอง นะคะ มาทับลัคนา มีเรื่องราว ของ การที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับ จะดีหรือร้ายอยู่ที่พื้นดวงของแต่ละท่านนะคะ มฤตยูทับลัคนี้ก็ ต้องปรับตัวใหม่ๆค่ะ มีดาวเกตกระตุ้นส่งเสริมเป็นแรงเชียร์นะ ตั้งแต่ 4 พฤศจิกายนแล้วก็อยู่ไป 45 วันก็จะย้ายค่ะ ตนเองค่ะดาวศุกร์เกี่ยวข้องกับมวลชนผู้คน การเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนรูปตนเองก็ไปเกี่ยวข้องกับ อุปสรรคปัญหาอริการต่อสู้การแข่งขันความเจ็บป่วยสิ่งที่จะได้มาเหนื่อยค่ะไม่ได้อะไรมาดอกง่ายนะคะ ยิ่งมีดาวมฤตยู มาผูกพันเกี่ยวข้อง กับการที่ตนเองต้อง ปรับตัวเข้าหาค่ะตนเองค่ะ และเรื่องราวของความเหนื่อยยากไปอยู่ในเรือนปัตตนิ คนรักคู่ครองคู่ค้าการเข้าไปมีหุ้นส่วนร่วมค่ะ26 ธันวาคมค่ะ45 วันค่ะ ศุกร์นะ ศุกร์ 7อาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์นะก็อยู่ที่พื้นดวงแต่ละท่านนะคะอันนี้ภาพรวมค่ะ ศุกร์เล็ง ไปที่ลัคนา ได้พบกับความ เหน็ดเหนื่อยค่ะ ความผันผวนปรวนแปรไป ศุกร์พุธ อีกคู่อย่าดูเบานะคะ มีดาวพุธ 7 ธันวาคมไปค่ะ45 วันเต็มพุธก็คือการเงินผลตอบแทนรายได้แก้แหวนเงินทอง คิดพูดคุยคิดเขียนการค้าขายหาการเงินรายได้ผลประโยชน์ตอบแทน ตนเองก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับ คนรักคู่ครองคู่ค้าเข้าไปเกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนนะคะและเป็นดาวพุธการค้าขายปุตตะ ลงทุนร่วมกันกับบุตรหลานบริวารคนอ่อนวัยกว่า การลงทุน การค้านะ การเสี่ยงความสุขสนุกสนานนะคะ การลงทุนผลประโยชน์ตอบแทนประโยชน์ในเรือนปัตตนิ ถ้าคน มีคู่แล้วการแต่งงานก็คือการลงทุนอย่างหนึ่งนะคะไม่ว่ากันค่ะ พุธศุกร์ อีกคู่อย่าดูเบา นะ ถ้า พื้นดวงแล้ว มีมาให้เลือกนะคู่ถ้าเลือกได้ดีก็คือได้พบคู่ ในเรือนอังคารนะคู่ เป็นผู้ใหญ่ สุขุมรอบคอบนะคนต่างถิ่นต่างที่ต่างแดนไกลนะถ้าพบแล้วใช่ ก็จะได้โชคดังราชาเลยนะคะผลบุญเก่าทำไว้ดีหนา ไม่ต้องซื้อไม่หามาเองนะคะมาเป็นคู่เลือกคนที่ใช่ก็จะนำพาให้ชีวิตได้ พบกับลาภนะคะ พุธกับราหูเป็นดาวคู่ศัตรู เมื่อตนเองเข้าไป มีส่วนเกี่ยวข้องกับปัญหาแก้ไขได้ก็ได้ลาภลาภนั้น ก็ทำให้ชีวิตได้เปลี่ยนแปลง พฤหัสราชาโชคได้ลาภ มีผู้สนับสนุนผลักดันอยู่เบื้องหลัง การค้าขายต่างถิ่นการเปลี่ยนแปลงชีวิตพฤหัสมรณะมรดกตกทอดก็ได้ลาภผล จากการยกย้ายเปลี่ยนแปลง การเดินทางการจบสิ้นไป ในเรื่องราวของลาภผลที่ได้นั้นมีความมั่นคงนะคะ เปลี่ยนแล้วก็ชีวิตมั่นคงยิ่งขึ้นค่ะ พันธุครอบครัวหลักทรัพย์รถบ้านที่ดิน หลักทรัพย์อสังหายศศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่ตนเองก็ได้รับมรดก การเปลี่ยนแปลงนี้ 17 ธันวาคมนะ ที่สู้หนักเหนื่อยมาได้มาจากการเปลี่ยนแปลงสิ่งเก่าๆก็จบสิ้นไปนะคะ คู่ที่ใช่แล้ว นำพาให้ ได้ลาภผลนะคะรุ่งเรืองค่ะ มี ความสำเร็จผู้ใหญ่เจ้านายมีโอกาสได้พบกับ คนที่มีประสบการณ์สูงวัยกว่านะคะมีความมั่นคง เข้มแข็งกับหลักแหล่งที่อยู่อาศัย ผู้ใหญ่เจ้านาย ให้การช่วยเหลือสนับสนุนการงานอาชีพนั้น นำพาให้ได้ลาภผล จากการคิดแล้วลงมือทำ ด้วยประสบการณ์นะคะ ที่เหลือก็คือกำไรชีวิตนะคะ จันทร์เรือนจันทร์เพื่อนฝูงใกล้ชิด สนิทกันบรรยาตการค้าขายการเดินทางการสื่อสารจันทร์เรือนจันทร์ก็เล็งไปที่สุภะดีงามความสำเร็จกับการงานอาชีพค่ะ มาดูกันที่ ชาว พฤษภกับไพ่ทาโร่ค่ะ การเริ่มต้นค่ะ มีลาภผลเข้ามาฟุกลุกนะคะ แลกเปลี่ยนมาค่ะ การเงินผลประโยชน์ตอบแทนตนเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับอีกฝ่ายนะคะ สุขเจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ ไม่ร้อนค่ะเมื่อได้ลงทุน คิดพูดคุยคิดเขียน หายเหนื่อยแล้วค่ะ มี คู่ค้าคนรัก เริ่มต้น ติดต่อพูดคุยกันอันแรกเบอร์โทรนะคะเป็นการเริ่มต้น ที่ทำให้การเงิน เป้าหมายสำเร็จนะกัดไม่ปล่อยเลยนะคะ มีพลังงานนะถ้าทำงานเก่ามายาวนานก็หวงแหนเอาไว้นะคะกอดเอาไว้ค่ะให้เหนียวแน่น มีพลังที่จะ ลงมือทำ เพื่อลาภผล เมื่ออีกฝ่ายมา ให้การส่งเสริมค่ะ ด้วยประสบการณ์นะคะ เป็นสตรีหรือนารีบุรุษผู้ทรงพลังนะคะ เชื่อมั่นในตนมีความเก่งกล้าสามารถนะเลือดลมแข็งแรงนะคะ ยิ่งในเกียรติศักดิ์ศรีค่ะไม่ง้อใครนะคะ เพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามนี่ถ้าเจอแล้วก็ได้พบ อีกฝ่าย ผู้มี ความมั่นคงเข้มแข็งในเรื่องราวของการ มีลาภผลค่ะคู่นะคะหุ้นส่วนคู่ค้า เข้าไปมีส่วนร่วม กับผู้มีความเข้มแข็ง มีประสบการณ์ ในมุมหนึ่งนะคะอันนี้จันทร์ในเรือนจันทร์ราชินีพระจันทร์เหรียญก็มีสองด้าน มีข้างขึ้นก็มีข้างแรมค่ะ เอาด้านที่ ดีเปิดเผยออกมานะคะกับ งานยินดีรับใช้บริการนะสัจจะสตรีแม่แม่งานบริการงานแพทย์หมอพยาบาล งานนี้จันทร์ก็เล็งไปที่สุภะความสำเร็จเป้าหมายดีงามนะคะการงานที่เข้มแข็งมุ่งมั่นงานบริการบุญเก่านะคะอันนี้ก็ควรหมั่นเพียรภาวนาถือศีลปฏิบัติธรรมด้วยเพื่อเพิ่มแสงสว่างจากการที่ ยินดีรับใช้นะคะงานจินตนาการงานสตรีงานความสวยความงาม เป็นศิลปินได้ทำงานศิลปะนะบุญเก่า ก็มีสิ่งแลกเปลี่ยนให้กับอีกฝ่ายก็ได้รับการ สนับสนุนนะคะมีโอกาสก็ได้ แต่งงานมีคู่นะคะ ได้ลงจากคานค่ะ มีความอ่อนไหวนะคะ เหมือนดวงจันทร์นะที่ เย็นนะคะ อันนี้ นะอันนี้ภายในนะอันนี้ข้างนอกนะก็ นิ่มนวลเข้าไว้นะคะก็จะได้รับ ความรักเมตตากับเพื่อนร่วมการงานการสังคม ที่ผ่านมานะคะ อดทนได้รอคอยได้เสียสละได้ อดทนถึงที่ได้ดีแน่นอน ที่ผ่านมา เจ็บปวดไข้ จิตสมาธิเมื่อได้พบแพทย์หมอพยาบาลแล้วโครงการไอเดียในฝันนั้น อกหักรักคุดผิดหวัง ก็เปลี่ยนมุมมองใหม่นะคะ มีจิตสมาธิที่เข้มแข็งสร้าง บุญบารมี กับเพื่อน อะไรที่ปล่อยวางได้ก็ไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นนะคะ มีโครงการ ไอเดียในฝัน งานทางด้านสุขภาพ ดูแลตนเองหายป่วยไข้แล้ว นะ ปัจจุบันนะคะก็ยังคงต้องดูแล กายจิตวิญญาณของตนเองให้เข้มแข็งนะคะ นะอันนี้เป็นมรดกตกทอดค่ะโลภเก่าๆสิ่งเก่าๆ วิตกกังวล จิตฟุ้งซ่านนะลอง เปลี่ยนมุมมองใหม่นะคะ ไม่ขัดแย้งที่ตนเอง เปลี่ยนความคิด มุมมองใหม่เหมือนพระจันทร์ที่ถูกเมฆบดบังเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะมองไปบนท้องฟ้านะเมฆค่อยเคลื่อน อย่าหวั่นไหวค่ะหาวันเวลา ถือศีลปฏิบัติธรรมเดินจงกรมนะกรวดน้ำอุทิศบุญกุศล มีกรรมเก่านะคะ มีปัญหากับเพื่อนบ้านยังไม่เท่ามีปัญหาที่ตนเองค่ะ จิต กังวลนะคะจิตปรุงแต่ง อยู่คนเดียววังเวงเวกเววาก็ ระวังความคิดอย่าไปอยู่คนเดียวค่ะมาร่วมการงานการสังคมกับเพื่อน ฝูงพวกพ้องนะคะ ก็จะได้ ลาภนะคะ มองไปที่ การงานกัดไม่ปล่อยค่ะ จิตสมาธินะเข้มแข็งอย่าหวั่นไหวค่ะ อันนี้ ปัจจุบันก็มุ่งมั่นไปที่ลาภผลนะคะแข่งขันที่ตนเอง หาลาภนะคะ ลาภดีหรือไม่ดีก็คือลาภนะมุ่งมั่นไปที่ หาลาภ ที่ยินดีรับใช้บริการนะ เสียสละเป็นผู้ให้นะคะ นะก็ อนาคตไม่ไกลไม่ไกลก็มั่งคั่งมั่งมีร่ำรวยเลยนะคะ เรียนรู้ที่จะเสียสละออกไปค่ะ การเงินผลตอบแทนรายได้เข้าไปมีหุ้นส่วนร่วมนะ ศุกร์พุธ ศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์นะก็มีดาวพุธเล็งมาด้วยเป็นดาวคู่มิตรกันนะคะ การลงทุน การค้าผลประโยชน์ตอบแทน ตนเองค่ะ เหนื่อยหายเจ็บป่วยไข้แล้ว เกี่ยวข้องกับงาน จิตแพทย์หมอยา งานโครงการในเดียในฝัน ได้เรียนรู้ ด้วยความเข้มแข็งจิตสมาธิดีแล้ว อะไรที่ได้เรียนรู้ปล่อยวางได้โครงการในฝัน มายาภาพลวงตาอาจจะเป็นนักแสดงก็มีโอกาสทำสำเร็จนะมุ่งมั่นหาลาภผล ในหลักแหล่งที่อยู่อาศัย บางครั้งก็เงียบวังเวง วิเวกวิเววากับการลงทุนการค้าทางการค้าก็เจ้าที่เจ้าทางแรงก็ต้อง ดูแล เลี้ยงดูท่านด้วย นะใกล้ชิดที่สุดก็คือพ่อแม่ปู่ย่าตายายคนรักครอบครัว โชคดีนี้ไปยาวๆกับอนาคตไม่ไกลไม่ไกลรวยเป็นเศรษฐีค่ะ ตนเองเลยค่ะเป็นเจ้าของธุรกิจ มีตำแหน่งหน้าที่ ได้เริ่มต้น การงานที่มั่นคงมีมรดกสืบทอดค่ะ ในหลักแหล่ง ที่ดินนี้เลือกคนนะ ได้มาจากบรรพบุรุษนะคะได้เริ่มต้นทำการค้า ธุรกิจเล็กๆนี้เป็นเศรษฐีแล้วค่ะ เป็นเศรษฐีรู้คุณค่าของการเงินนะคะการลงทุน ได้มาจากอีกฝ่าย ได้ลาภผล เป็นเศรษฐีแล้วนะคะ เศรษฐีนี้ ก็ต้อง ไม่ใช่เศรษฐีขี้เหนียวแล้วค่ะเศรษฐีใจดีใจบุญชอบทำบุญสุนทานค่ะ อันนี้ภายใต้สิ่งแวดล้อมเป็นเศรษฐีค่ะเก็บ กอบ เงินไว้เหนียวแน่นเลยมีเยอะแล้ว ไม่มีที่เก็บแล้วก็แบ่งไปให้ผู้มีน้อยกว่านะคะอันนี้ก็ได้ พบคู่ครองคนรัก หุ้นส่วนการค้ามาร่วมสนับสนุนก็แบ่งรายได้ให้งานบุญด้วย ความหวังกำลังใจนะคะ ยิ่งให้เสียสละก็ยิ่งได้นะคะ สมดุลลงตัว รายได้ผลตอบแทนจากหุ้นส่วน ผลรัก นะการเงินเล็งไปที่ลัคนา ก็ต้อง แบ่งการเงินจากธุรกิจการค้าที่ได้ร่วมกันจาก อีกฝ่ายนะคะ ความหวังกำลังใจมีกำลังใจขึ้นก็บทสรุปค่ะ อย่าปล่อยวันเวลาให้ผ่านพ้นไป มีอะไรใหม่ๆได้เริ่มต้นลงมือทำค่ะ การผจญภัยจะเริ่มต้นรับผิดชอบชีวิตของตนเอง ไม่ปล่อยวันเวลาไปวันๆนะคะ คนทันสมัยนะคะได้แต่งตัวกินดื่มสังสรรค์หรรษาการเงินนี้ก็ได้ มาจากงานบุญงานกุศลจากคน สัญจรไปมาค่ะคนทันสมัยเป็นดาราศิลปินได้ทำงานศิลปะนะคะ การเริ่มต้นในแต่ละวันไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากมายเพราะว่ามีหุ้นส่วนแวะเวียนมาและมีคนรัก ให้การ สนับสนุนนะ ได้แต่งตัวได้ทำอะไรตามใจมีความสุขค่ะจะให้ทุกข์ได้อย่างไรนะบทสรุปผลลัพธ์ ต้องรับผิดชอบชีวิตตนเอง คิดฝันอะไรแล้วสำเร็จแล้วลงมาทำที่เหลือก็คือ รับผิดชอบตนได้ ก็ รับผิดชอบในสิ่งที่ตนเองทำนะคะ จริงจังตั้งใจค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะว่าจะมีอะไรอยู่ใต้น้ำ connection เชื่อมโยงตนเองภายในได้ก็เชื่อมโยงถึงเพื่อนบ้านไม่หลงทางแล้วก็ direction มีป้ายบอกทางเห็นป้ายบอกทางแล้วอย่าถามใครนะคะอย่าไปถามคนแปลกหน้าคนแปลกถิ่นตนเองก็ใช่ นะคนสัญจรไปมา ก็อ่านป้ายแล้วก็พุ่งมุ่งตรงไปเลยนะคะเดี๋ยวเขาดูเอาค่ะนะ ปัจจุบันค่ะ ได้พบกับลาภผล จากคนต่างที่ต่างถิ่น Direction ค่ะไม่หลงทางแน่นอนนะ Service มายินดีรับใช้เป็นผู้ให้นะคะ เสียสละก่อนแล้วจะได้ค่ะ จัดระเบียบชีวิตตนเอง ให้เรียบร้อยนะ จัดระเบียบปัดเป่าปูเตียงของตนเอง แล้วยินดีรับใช้ คนใกล้ชิดก่อนและคนอื่นใกล้ๆและรายล้อมนะคะ รายล้อมยั่วร่วมยินดีกับความสุข ที่ได้มาเจอชาวพฤษภ กับการเดินทางค้าขาย กับผู้คนสัญจรไปมาค่ะ งานทางด้าน ติดต่อค้าขาย คนต่างถิ่นดีค่ะโชคดีนะคะ